สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับช่องพริกไทยดำ Channel โปรแกรมการแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์โลก ของนักแบดมินตันไทยรอบแรกวันแรก เริ่มจากประเภทหญิงเดี่ยว มิวพรปวีช่อชูวงศ์มืออันดับ 6 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 6 ของรายการพบกับจัสตินฮอย ยู่หยาน มืออันดับ 105 ของโลกจากสิงคโปร์ ครีม บุษนันท์ อึ้งบำรุงพันธ์ มืออันดับ 18 ของโลกพบกับเทเรซา ซาบาบิโควา มืออันดับ 92 ของโลกจากเช็กเกีย เม รัชนกอินทนนท์ มืออันดับ 10 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 10 ของรายการ พบกับเหงียนทุยลิน มืออันดับ 22 ของโลกจากเวียดนาม ประเภทชายเดี่ยว กันตพลหวังเจริญ มืออันดับ 46 ของโลก พบกับอเล็กลาเนีย มืออันดับ 7 ของโลก และเป็นมือวางอันดับ 7 ของรายการจากฝรั่งเศสเจ้าภาพ ประเภทหญิงคู่ เกณฑ์ลักษิกาคารหะ คู่กับจอมแจมประไทมาศเหมือนวง คู่มืออันดับ 41 ของโลก พบกับกอนยาเซอร์โมวิล คู่กับแองเจล่ายู คู่มืออันดับ 30 ของโลกจากออสเตรเลีย ประเภทชายคู่ พีพีรัชชัยสุขพันธ์ คู่กับโอโมภคพลธีระรัศกุล คู่มืออันดับ 43 ของโลก พบกับเฉินซียี่ คู่กับเพสลีสมิธ คู่มืออันดับ 30 ของโลกจากสหรัฐอเมริกา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ